บัวขาวบ่
มันเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแล้วเล่าบ่เก็บ
แต่เมื่อวานเราบ่เมื่อวานเราเก็บบ่เบิด
อืม อืมเราเก็บอยู่เตือนบ่เบิด
ก็บ่เอาเบิด ที่เป็นนานอยู่มันเฒ่าท่าน
จ้า
พี่น้องเห็ดปวกขาวจ้ะแต่ว่ามันเฒ่าเนาะ
มันบ่ได้ดอกยายลีมันเฒ่าแล้ว แม่นมันเฒ่า
แม่น
หมู่บักใหญ่มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง
มัน
มาเก็บเห็ดทางไกลอีกแล้วมื้อนี้
แล้วเขาบ่ไปเบิ่งป่าสนบ่ย่ายเฮ็ดปวก
กับทีมงาน
ยายน้อม
สายลุยคือเก่าล่ะพี่น้อง
นี่แม่ห่มสนหม่องเฮ็ดปวกมันออกคักๆนี่แม่ยายพวงเอาเฮ็ดดอกเพิ่นเห็นติ
แม่น บ่แม่นเพิ่นสิเพิ่นสิไปปล่อยนั่น
เออเฮาสิไปบ่ไปนำกันซั่นบ่
เฮาสิบ่ควมเข้าป่าใหญ่โค้งออกมา
ไปไปน้ำเพิ่นนะไป
เนาะ มันบ่ใช่เด้นี่มันสิไปคนละทาง
โอ้ยปลางัว
ไปพี่น้อง
นี่หยังนี่
นั่น
อีเดียน
โอ้เฮ็ดสิไกเดียน
แม่นมันแม่นได้กิน
เฮาแต่สิมาพี่น้อง
เฮ็ดเฒ่า
เออนุ่มก็สิเห็นเยอะ
เอาตาก็เป็นจั่งซี้แหล้ว
ตาเป็นลายๆเนาะ ยังยังตุน
เอายาดมมาใส่เพียงดอกเดียว
โอ้ยเห็ดปวกดอก
ดอก
ตุนเอา
เดียว
เดียว
ยาดมมาดมเนี่ยเอามานำบ่ขอยสิมาสีตาไว้มันแจ้งนี่นะนี่ถ้ามันนั่นได้ไงเกิดดี
เออก็นั่นล่ะ
ห่มลำดวนน่ะแม่เฒ่านี่
ใส่ละไอ้ยวนนี่ใส่
แล้วก่อน
ไปอ้อมไปหาเพิ่นกันห้องไปนำกันนะจังบ่หลงกัน
อืม
เพิ่นคือบ่วางไหนกันนี่
มันมันมันเกิดที่น้ำผักปลาหยาข้าง
เกิดเบิดฉันมันสิเกิด
พากันงุ่มคน
พุ่น
นั่น
นั่น ก็ได้สิเขา บ่คือข่อยเด้
เฮาแลน
ข่อยแง่งแง่ง
<laughs>
เฮ็ดออกบ่ลูก จ้า โยเฮ็ดย่าง เฮ็ดย่างสิเหรอไม่ใช่หลีสิบ่อึด
เห็ดย่างพี่น้อง อืม
คันพูดสิเอา
มันกินได้บ่นี่
กินได้อยู่พี่มุ่น
อันนี้ก็กินได้เด้พี่น้อง
พี่เหรอ เฮ็ดย่าง
อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดย่างเด้อพี่น้อง เห็ดย่างก็คือเห็ดที่เกิดน้ำห่มย่างล่ะพี่น้อง
ได้ย้อนเสียเอาหยังล่ะ พวกบ่
เอ้านี่เห็ดอีหยัง
เฮ็ดใจเบียร์อย่าไปบายเด้อ
อันนี้ เห็ดไตเบียเด้อนี่พี่น้อง คล้ายๆกับเห็ดละโงกขาว ปาดเห็ดแต่เบียร์คือหลายดิ ฮะ
มานั่นเห็นเห็ดปวกหนึ่งอยู่หั่นไหม
โอ้ยเดี๋ยวดอกนี่
ใส่เยือน
นี่เบิ่งแน่
ปาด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 พี่น้อง
อย่าเอา
เห็ดดินแดงเห็ดดินแดง นี่ ปาดพี่น้องมาดอกไงค่ะตรงนี้ ดอกไงดอกงามก็คือพี่น้อง
อืมเขาเจ้าบ่เห็นเบิดดอก
เขาเจ้าเขาเจ้าฟ้าว
โพดโพแต่พี่น้อง
เขาเจ้าเหลียวหาแต่หมองมันแปลน
เขาเจ้าเห็น ทางหนูพี่เลยนี่หลี
ทางไป ไม่ใช่หลีละมันไงมันเฒ่าบ่เจ้าเบิ่งในยหลี
จ้า จ้าจ้าเห็นอยู่
เอาบ่ได้เด้บางงานค่ะ
หมู่บ้านแม่กอดมัน
เอาเลยเอาเลย
หมู่บ้านแม่กอดบ่เจ็บเด็ดกันนะ
อืม
ล้าบางมันเฒ่าแน่ล่ะพวก
เขาเอิ่นว่าเห็ดปวกหยังเนาะ
เห็ดปวกกันนั่น
ปวก เห็ดปวกแบบนี้หลีเอาอยู่ค่ายอยู่
เห็ดปวกขาวบ่
มันเฒ่าแล้ว
จ้า
มันเฒ่าแล้วเล่าบ่เก็บ
เฒ่าเบิดแต่เมื่อวานเราบ่เมื่อวานเราเก็บบ่เบิด
อืม อืมเราเก็บอยู่เตือนบ่เบิด
ก็บ่เอาเบิด ที่เป็นน้ำอยู่มันเฒ่าท่าน
จ้า
พี่น้องเห็ดปวกขาวจ้ะแต่ว่ามันเฒ่าเนาะ
มันบ่ได้ดอกยายหลีมันเฒ่าแล้ว แม่นมันเฒ่า
แม่น
หมูบักใหญ่
บ่แม่นแม่คนอืม
เอาสองดอกมันจะมันจังบ่ข้างนี่
ปลา ว้ายโรยแล้ว
บอกว่า
เก็บแบบง่ายๆ
บ่ให้ว่าอยู่ พ่วงแล้วบนข้างก้นเนี่ยละพี่แล้ว
โอ้ย
คุณเป็นน้ำอยู่ใส่นี่คุณ
เอาบ่เบิดผู้นี่เก็บกันหน้าพี่น้อง
โอ้ยมันว่ายไปอยู่น้อม
เก็บดู
โอ้ตาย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 ดอกนี้ไหม
นี่ดอกยายหลีดอกบานดอกหนึงเอาแน่นนั่น
เดี๋ยวอย่าฝ่าวเด้อเบิ้ง จ้า
เขามาหมู่บ้านพอดีแต่มาว่านเนี่ยมื้อแลงหมอเจ็บไปแล้วพอดีเลย
เด้อพี่น้อง
ละละเป็นใดเป็นใดละ
ญาติกัน
เจ็บมามันบ่ได้ดอกมัน
เถ่าเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายก็จะ
น้ำว่าน ไม่ครบก็บ่ว่าบ้านมันได้
เอา
นี่เหรอ
โอ้ยเอาบ่ได้มันบ่ฮอด บ่ฮอดบ้านดอกนี่หลีรุ่น
นี่ มันบ่ฮอด
หอดหอดเป็นหยังสิบ่หอดแข็งปาน
นี่ละเจ๊เอา
โอ้
มันบ่ฮอด
ยบักหลาอีคืออดเก็บได้นะลูกเว้ย
แข็ง โอ้ยแล้วเบิ่งนี่
เขาเจ้าบ่หา
ไม่บาน ใส่เสียมกลเลย
เออ มุนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเกิดแต่หมู่บ้านแล้วเนาะ
แม่น
มันบ่มีดอกดอกจู
จุ่มมันได้เยหลีนี่
ใส่ เออนี่ดอกจุ่มมัน
ที่ห้างหมอเอา
อุ้ยแล้วบางแน่ละเยหลีละหมูญาติบ่เบิดอยู่
เอ้ยเหรอ ญาติกันแล้วพอเห็นบันพี่น้อง
มันก็เฒ่าปานนั้นนี่นี่จังซี่มันเอาบ่ได้เด้นี่
นี่ละเยหลี
อืม
จังซี่
มันจะเป็นเชื้อต่อไปเนาะ
จ้ามันให้มันเป็นเชื้อต่อไป
อ่ะ นะ คือว่าใส่กระตาซะก่อนละน้องนี่พี่น้องมันเฒ่า
อืมแต่เสียดายเนาะ
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก พ่อกินจักดอก
ดอกเฒ่าพี่น้อง ดอกนางงามไหมเนาะ
แม่น อืมแต่เสียดายเนาะ
อืม
นี่ยายหลีซุ่มใส่ตาเด้นั่น
อืม หลายเนาะ
แม่น
จ้ะ โอ้ผุนหอดพุ่นละพุ่นหนึ่งพุ่น พอหมูหนึ่งพี่น้องได้พุ่นละ ดอกสองดอก
คันมันหาอยู่นี่ก็สิพ่อ
หมอตั้งบ่หา หมอเจ็บไปดูนึงหมอว่าอาจจะพ่อแล้วว่าสั้น
เห็ดปวกออกพี่น้อง หลายโพดโพดแต่ว่ามันกระเถาเนาะ มันเถาแล้ว
เสียที่เล่าบ่เก็บบ่บ้าง เอาซื่อๆได้หนูบ่ฮอดบ้านด้วยนี่
เก็บซื่อๆติ
แม่น
ดอกเถา
ที่หนูตาค่ายกับตาเห็ดของเลยแห้งสิ บ้านคำเดียวนี่
ปลาพี่น้อง นี่เห็ดอีหยังบุ เห็ดเหลือง
โคตรดีบาทที่เขาเอาเป็นแสนลิน
มันเถ่าพี่น้อง แต่ดอกเถ่ามัน มันออกแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานสิพอดีเนาะ
มีพ่อเด็กออกใจว่าด้วยหนูพ่อ
อืมแต่ห้อยพี่น้อง ห้อยแต่เมื่อวานแล้ว เปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนทักบ่นี่ลีละ
จ้ะเปลี่ยน นี่ตามู
หนูเป็นผู้เก็บ